ครับ สวัสดีครับ พบกับผมมอสจาก MottoCreator ดูดวงไพ่ยิปซีกันเช่นเคยนะครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านทั้งท่านที่ดูเป็นประจำและท่านที่มาใหม่ด้วยนะครับ ผมทำการดูดวงด้วยตัวผมเองคนเดียว ไม่มีทีมงาน ไม่มีผู้ช่วย ไม่มีแอดมิน ไม่มีลูกศิษย์ใดๆทั้งสิ้นนะครับ และที่สำคัญคือผมจะไม่มีการติดต่อใครไปก่อนทั้งสิ้น โอเคครับ ช่องเรามีการดูดวงทั้ง pickacard และ random สลับกันไปตามความเหมาะสมของหัวข้อนะ ซึ่งวันนี้จะเป็นการดู random กันนะครับ หัวข้อ random วันนี้ผมจะใช้ไพ่สองสำรับในการเปิดร่วมกันเพื่อความแม่นยำสูงสุด คุณไม่ต้องเลือกกองไพ่นะครับ ไม่ต้องเลือกกองไพ่นะ ไม่ต้องเลือกกองไพ่วันนี้เป็น random นะครับ เราจะมาดูกันในหัวข้อ ใครกำลังคิดถึงคุณใจแทบขาดแล้วตอนนี้ เออ ถึงแม้จะเป็นหัวข้อเกี่ยวกับความสัมพันธ์ทางใจ แต่อยากให้ดูตั้งแต่ต้นจนจบไม่กดข้าม เพราะไพ่ดีๆ อาจจะออกมาได้ทุกเมื่อนะครับ ประมาณนี้โอเคทำใจสบายๆนะครับ มาเริ่มกันเลยนะทำใจสบายๆสงบๆให้เป็นสมาธิ ระลึกถึงพระคุณครูบาอาจารย์ คุณบิดามารดานะครับ ผมขออนุญาตเป็นตัวแทนเสี่ยงทายเปิดไพ่ให้คุณนะครับคำทำนายของผมเป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม อย่างไรก็ดีคำทำนายนี้ผมอ้างอิงจากตำราสากลนะ ผมไม่ได้มีพลังวิเศษใดๆนะครับ โอเคทำใจสบายๆนะครับ ผมขออนุญาตเป็นตัวแทนเปิดไพ่ให้คุณนะ วันนี้ใครกำลังคิดถึงคุณสุดหัวใจใจแทบขาดตอนนี้ คุณได้ไพ่ โอ้เด็กถือไม้เท้า Page of Wands เพื่อนร่วมงานอายุน้อยหรือไม่อย่างไร ตอนนี้มีความกิ๊กกิ๊กกักกักเกี่ยวข้องกับเด็กรุ่นน้องหรือไม่อย่างไร โดดเด่นมีการร่วมงานซึ่งกันและกันนะครับ อันนี้คือความหมายที่หนึ่งนะ แต่ก็ไม่จำเป็นเสมอไปบางทีไม่จำเป็นต้องเป็นการร่วมงานเสมอไป จะเป็นการพบปะพูดคุยสังสรรค์เจอจากที่อื่นใดก็ได้ก็แล้ว แต่ธาตุไฟก็โดดเด่นเมษสิงห์ธนูประมาณนี้ คนอายุน้อยกว่าเด่นชัดเจน โอเคใบแรกผ่านไปด้วยดี เดี๋ยวมาดูใบถัดไปซิว่าไพ่อยากขยายความเพิ่มเติมใดๆอย่างไรนะครับ ใบเดียวยังบอกอะไรมากไม่ได้ แต่ที่แน่ๆธาตุไฟมาราศีเมษสิงห์ธนูเด่น คนอายุน้อยกว่าเด่น คนที่เคยร่วมงานก็เด่น เออ ครับเออ โอ้สองไม้เท้า Two of Wands คุณมีความเกี่ยวข้องกับคนคนนี้มาก และมีโอกาสที่ตอนนี้จะไกลกันนะ ไม่ว่าจะไกลกันจริงๆ แบบข้ามน้ำข้ามทะเลข้ามประเทศ แยกย้ายกันไปทำงาน แยกย้ายกันไปเรียนต่อ หรืออะไรก็แล้วแต่หรือแม้แต่ อยู่ไม่ไกลกันมาก แต่มีกำแพงทางใจบางอย่างที่บอกไม่ถูกเช่นกัน แต่เอาเป็นว่าคุณมีระยะห่างทางไกล ไม่ว่าจะทางไกลจริง ๆ หรือทางใจก็แล้วแต่ บางคนอยู่ใกล้กันแต่อาจจะมีบางอย่างไม่ลงรอยกัน หรือผู้ใหญ่ไม่สนับสนุน สถานะทางสังคมต่างกันแบบนี้ต้องวางตัวให้เหมือนว่าห่างกันแบบนี้เป็นไปได้นะครับ การรักษาระยะห่างเพื่อความเหมาะสมบางประการก็เป็นไปได้นะ อ้าว มาดูกัน โอ้โหสามไม้เท้า Three of Wands จะห่างไปไหนเนี่ยเออเมื่อกี้มีสองไม้เท้านี่สามไม้เท้าตามออกมา คุณดูเหมือนห่างเหินกันจังเลยหรืออีกความหมายหนึ่งนะถ้าสองใบนี้ออกมาด้วยกันผมทำนายว่าคุณต่างคนต่างมีภาระหน้าที่อันยิ่งใหญ่ยิ่งยวดที่ต้องรับผิดชอบยกตัวอย่างเช่นการเป็นเสาหลักครอบครัวการดูแลครอบครัวการเป็นเจ้าของกิจการดูแลลูกน้องจำนวนมากแบบนี้รับผิดชอบชีวิตคนในปกครองคนในบังคับบัญชาแบบนี้อะไรทำนองนี้ถ้าคุณทำงานอิสระหรือเป็นเจ้าของกิจการโดดเด่นมากในการปกครองดูแลผู้คนถ้าคุณทำงานประจำหรือรับราชการเป็นไปได้ว่าคุณมีลูกน้องจำนวนมากนะครับที่ต้องดูแลรับผิดชอบนะอืมแล้วยังไงต่อ ใครที่คิดถึงคุณใจแทบขาดแล้วตอนนี้เออไกลกันแน่ๆต่างวัยด้วยแน่ๆ โอ้โห ไม่คิดถึงได้ยังไงล่ะ The High Priestess คุณทั้งมีเสน่ห์ทั้งฉลาดหลักแหลมทั้งมีแรงดึงดูดบางประการที่ทำให้เขาคิดถึงคุณมากๆยิ่งห่างกันเท่าไหร่ยิ่งคิดถึงเท่านั้นเรียกว่ามีความโหยหาอยากจะมาเจอกันให้ได้โดยเร็ววันแบบนี้ถ้าเจอกันอยู่แล้วเรียกว่าตัวติดกันหนึบอยากจะเจอกันทุกวันวันละหลายชั่วโมงอะไรแบบนี้หรืออยากจะย้ายมาอยู่ด้วยกันใจจะขาดแล้วอยากจะย้ายมาอยู่ด้วยกันเลยก็เป็นไปได้แต่ยังทำไม่ได้อะไรแบบนี้พลังงานมาแบบนี้ทำนายไปตามหน้าไพ่เลยนะครับนะ ดีก็ว่าดีถ้าไม่ดีเดี๋ยวเราหาวิธีแก้ไขให้คุณไม่ต้องกังวลนะครับดูไปเรื่อยๆก่อนอย่ากดข้ามนะการดู random เสี่ยงทายสดๆแบบนี้ไพ่ดีๆสามารถออกมาได้ทุกเมื่อเออถ้ากดข้ามเดี๋ยวพลาดของดีนะดูให้ตลอดนะครับ นี่เก้าถ้วยมาแล้ว Nine of Cups ความอุดมสมบูรณ์พูนสุขความเพียบพร้อมเกือบจะสมบูรณ์แบบผมมองว่าตัวคุณเองหรือฝั่งเขาก็ได้พลังงานสลับฝั่งกันได้พลังงานรวมสามารถสลับฝั่งกันได้มีความอุดมสมบูรณ์พูนสุขในชีวิตมีความสุขค่อนข้างดีอยู่แล้วเพียงแต่ว่ายังขาดบางอย่างไปนั่นคือเรื่องความสัมพันธ์มีโอกาสมากที่คุณที่มาดูคลิปนี้จะเป็นคุณคนโสดหรือคนอาม่ายหย่าร้างมาหรือแม้แต่คนที่ไม่ค่อยสมหวังในความรักแต่มีความโดดเด่นเรื่องอื่นหน้าที่การงานดีการเงินดีชีวิตครอบครัวพ่อแม่พี่น้องดีอะไรแบบนี้ชาติกำเนิดดีเรียกว่าเกือบจะ perfect แล้วขาดอย่างเดียวคือขาดคนรู้ใจถูกไม่ถูกอ่าแต่กรณีถ้าคุณมีคนรู้ใจอยู่แล้วมีครอบครัวมีคู่แล้วก็เรียกว่าใบนี้คือความสุขสมบูรณ์แบบได้เช่นกันนะครับแล้วแต่กรณีแล้วแต่บริบทของแต่ละท่านนะให้ใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับประมาณนี้เลยไปดูกันต่อนะอย่างไรก็แล้วแต่ผมว่ามีคนคิดถึงคุณอยู่อย่างน้อยหนึ่งคนหรืออย่างมากอาจจะสองสามคนขึ้นไปได้ด้วยซ้ำ ความ The High Priestess นี่เสน่ห์เหลือล้น มีคนชอบคุณมากเลยนะ หลายคนด้วยผมว่า โอ้โห พูดไม่ทันขาดคำ หลายคนสองดาบ Two of Swords ทางเลือกทางแยก ซ้ายหรือขวาดีหนึ่งหรือสองดี ตัดสินใจไม่ถูก คุณมีอะไรที่ต้องตัดสินใจหรือเปล่าช่วงนี้ การเลือกคบหาคนจะคบคนนี้หรือคนนี้ดี หรือยังไม่คบใครเลย หรือจะเป็นการตัดสินใจเรื่องงานก็ได้ งานนี้ดีหรืองานนี้ดี หรือคุณกำลังได้รับข้อเสนอบางประการ แล้วยังตัดสินใจไม่ได้อะไรแบบนี้นะครับ ยังลังเลอยู่ไม่ต้องกังวลนะไพ่ดาบเป็นไพ่อุปสรรคแต่สองดาบนี่คือการตัดสินใจลังเลอะไรประมาณนี้คุณไม่ต้องกังวล ผมเชื่อมั่นว่าคุณจะตัดสินใจได้ในที่สุดนะครับ เดี๋ยวมาดูใบขยายถัดไปซิว่าไพ่อยากบอกอะไรเพิ่มเติมวันนี้ใครกำลังคิดถึงคุณใจแทบขาดแล้วตอนนี้ ผมว่าการงานการเงินชีวิตส่วนตัวคุณดีมากเพียงแต่ยังอาจจะขาดเรื่องความสัมพันธ์อยู่ หรือแม้แต่ความสัมพันธ์ค่อนข้างดี แต่ก็ยังไม่ได้อย่างใจร้อยเปอร์เซ็นต์มันจะมีอะไรบางอย่างขาดขาดเกินเกินถูกไหมครับ เออ ประมาณนี้นะ โห นี่ไงขาดขาดเกินเกินไม่ทันขาดคำห้าดาบ Five of Swords บางทีคุณอาจจะมีอดีตอะไรฝังใจที่เรียกว่าเคยทำให้เจ็บช้ำใจมาหรือความเสียดายบางอย่าง บางทีคุณเคยมีคนดีๆ มีสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตแล้วคุณปล่อยให้หลุดมือไปแบบนี้ คุณยังคงเสียดายอยู่ ไม่ต้องเสียดายอดีตนะครับ อะไรผ่านไปแล้วก็แล้วกันไปเลยปล่อยวางให้ได้อยู่กับปัจจุบันดีที่สุดครับผม โอเคไปกันต่อนะ ทำใจสบายๆนะครับ นี่ The Hermit ทำใจสบายๆ ตรงตามที่ผมแนะนำเป๊ะ The Hermit ออกมาถูกที่ถูกเวลาไพ่ฤาษีนะครับ ความสงบความสุข สุขด้วยตนเอง ความสุขสงบทางใจ และยังเหมาะมากกับบางท่านที่มีความคิดมีไอเดียอยากปฏิบัติธรรม ปฏิบัติธรรมไม่ได้แปลว่าจะต้องไปนั่งที่วัดที่สถานทำอะไร เป็นกิจจลักษณะอะไรขนาดนั้นไม่จำเป็น แต่ถ้าทำได้ก็ดีนะ แล้วแต่แต่ละท่านถ้าทำได้ก็อนุโมทนาด้วย แต่ถ้าทำไม่ได้ไม่สะดวกเดินทางหรือมีภาระอื่น คุณสามารถปฏิบัติธรรมที่บ้านได้ การปฏิบัติธรรมอยู่ที่ใจ ถ้าอยู่ที่ไหนแล้วใจสงบนั่นก็เกิดสิ่งดีๆในใจเกิดขึ้นแล้วนะครับ ต่อให้คุณตระเวนเดินทางรอบโลก แต่ถ้าใจไม่สงบมันก็ไม่เกิดความสงบอยู่ดี ย้ำว่าความสงบอยู่ที่ใจประมาณนี้ ช่วงเวลานี้ใบนี้ออกมาแนะนำในทางที่ดีว่ายิ่งคุณจิตใจสงบคุณจะยิ่งเกิดสติปัญญาสติมาปัญญาเกิดจะคิดอะไรดีๆออกได้หลายอย่างลองดูนะ เป็นช่วงสงบจิตสงบใจได้ดีมากๆเลยช่วงนี้ไม่ค่อยมีใครกวนด้วยถูกไหมครับนะ เป็นช่วงดีกับการปลีกวิเวกออกมาอยู่ลำพังอ่าตามลำพังตามวิถีที่เหมาะที่ควรนะครับ ถ้าใครมีครอบครัวต้องดูแลก็ดูแลกันไป แต่ถ้าใครสามารถอยู่ลำพังได้ คุณจะมีจิตใจที่สงบมากขึ้นเลยล่ะอ้าว ลองดูนี่ <laughs> Temperance สนับสนุนใบเมื่อกี้ใบนี้บ่งบอกว่าไม่ว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงใดๆในสิ่งแวดล้อมคนรอบข้างสังคมอะไรจะเปลี่ยนแปลงไปยังไง แต่คุณยังสามารถ balance ชีวิตคุณได้จัดการทุกสิ่งทุกอย่างให้ลงตัว กระทำทุกสิ่งทุกอย่างด้วยความรอบคอบแล้วมันจะดีในที่สุดนะครับ โอเคไปกันต่อนะ อืม Balance สงบ สยบความเคลื่อนไหวอะไรประมาณนี้สติมาปัญญาเกิดขอให้เชื่อมั่นศรัทธานะครับ อืม นี่ โอ้ไม่ต้องกลัวนะครับสิบดาบ Ten of Swords ว่าแล้วผมสงสัยตังหงิดตังหงิดใจอยู่แล้วว่าคุณต้องมีความเครียดใดๆบางอย่าง หรือบางท่านมีปัญหาสุขภาพ ถ้ามีปัญหาสุขภาพขอให้พบแพทย์และทำตามคำแนะนำของแพทย์อย่างเคร่งครัดนะครับ การดูดวงนี้เป็นการแนะนำแนวทางเท่านั้นว่า ถ้าคุณมีแนวโน้มที่จะเจ็บป่วยอะไรแบบนี้ก็ให้ไปพบแพทย์ซะ การรักษายังคงเป็นหน้าที่ของแพทย์นะครับ นักพยากรณ์สามารถแนะนำเบื้องต้นได้ แต่ถ้ามีความเจ็บป่วยใดๆเกิดขึ้น คุณต้องไปพบแพทย์นะ รักษาตัวอย่างเคร่งครัด แต่ถ้ามองว่าไม่ใช่เรื่องสุขภาพเจ็บป่วยใบนี้ เป็นความเจ็บป่วยทางใจก็ได้ สมัยนี้มีสิ่งแวดล้อมสิ่งเร้ามากมายที่อาจจะทำให้คนเราจิตตกได้ มีความเครียดวิตกกังวลได้ อยากให้คุณลองถอยห่างออกมาเท่าที่เป็นไปได้นะ บางทีอย่าไปเสพข่าวอะไรมากๆ ข่าวลบๆ มันจะทำให้จิตใจหดหู่ อย่าไปสนใจมากมาย ให้มองตามหลักธรรมว่าบางอย่างเราไปขวางกรรมคนอื่นไม่ได้ ไปช่วยเหลือคนอื่นไม่ได้ กรรมใครกรรมเขา เรามีหน้าที่ทำตัวเราให้ดีที่สุด ข่าวบางข่าวปล่อยวางปล่อยผ่านตาไปได้ ก็สามารถทำได้นะครับ เพื่อให้จิตใจเราสบายมากขึ้น บางคนชีวิตสุขสบายดีอยู่แล้ว แต่มักจะไปรับเอาสิ่งลบๆเข้ามาแบบนี้ก็เป็นการทำร้ายตัวเองลองดูนะ อันนี้แนะนำนะครับไม่ได้ว่านะครับนะ ทดลองดูได้นะครับนะ หาอะไรดีๆ สวยงามสวยงามให้ชีวิตนะครับ อะไรหดหู่อย่าไปรับเข้ามา เออ ประมาณนี้เองสิบดาบมันไม่ได้แย่เสมอไป บางทีมันเป็นการทิ่มแทงตัวเองก็ได้ เออ แล้วก็ อ่าสี่ดาบสอดคล้องเลย Four of Swords คุณไม่ต้องกลัวสี่ดาบสี่ดาบเขาบ่งบอกว่าพักผ่อนบ้างนะ หาเวลาอยู่สงบสงบบ้างนะ ซึ่งสอดคล้องกับใบที่เมื่อกี้ผ่านไปแล้วที่ผมแนะนำไปแล้ว พักผ่อนบ้างนะ เออ ประมาณนี้อยู่สงบสงบบ้างอยู่กับตัวเองบ้าง ทบทวนสมองทบทวนหัวใจตัวเองบ้างแล้วจะดีนะครับ ทบทวนความคิดทบทวนจิตใจอ่า นี่ สัญญาณดีมาแล้วแปดไม้เท้า Eight of Wands การพุ่งทะยานการความก้าวหน้านะครับไพ่ยิปซีไพ่ทาโร่ทำนายกันตรงๆตามตำราสากลตามรูปภาพหน้าไพ่ความแปดไม้เท้าคือการพุ่งทะยานก้าวหน้าไปข้างหน้าแล้วไปเร็วด้วย คุณจะมีข่าวดีเข้ามาในชีวิตเร็วๆนี้เลยนะครับส่วนเรื่องที่ว่าใครคิดถึงคุณอยู่ก็เป็นไปได้ว่ามีคนที่คิดถึงคุณอยู่แทบขาดใจเขาอยากจะมาหาคุณใจจะขาดเขาอยากจะพุ่งเข้าหาคุณแล้วตอนนี้ก็ได้เช่นกันไพ่หนึ่งใบตีความได้หลายอย่าง อย่างแรกดังกล่าวไปแล้วการงานชีวิตส่วนตัวคุณ สิ่งที่คุณทำอยู่โปรเจกต์ใดๆมีโอกาสก้าวหน้าอย่างพุ่งทะยานเออและความหมายที่สองคือคนที่คิดถึงคุณใจแทบขาดเขากำลังหาทางพุ่งทะยานเข้ามาหาคุณนี่รับไว้เลยนะครับผมรับด้วยเออพลังงานดีๆนะครับโชคดีไปด้วยกันนะแล้วก็อืม โอ้เก้าดาบ Nine of Swords วันนี้ดาบเยอะคุณไม่ต้องกังวลเรื่องไพ่ดาบนะครับไพ่ดาบเป็นไพ่อุปสรรคแต่เก้าดาบนี้เขาบ่งบอกว่าบางทีเป็นการพักผ่อนน้อยนอนไม่หลับฝันร้ายขี้กังวลอะไรแบบนี้เอาเรื่องไม่เป็นเรื่องเก็บมาคิดกังวลโดยใช่เหตุต้องขออนุญาตแนะนำตามตรงไม่ได้ว่านะดังกล่าวไปแล้วเมื่อกี้ว่าอะไรปล่อยวางได้ก็ควรปล่อยวางอะไรที่เป็นธุระไม่ใช่จริงๆอย่าไปแตะต้องทำใจวางให้ได้บางคนเรื่องไม่เกี่ยวกับตัวเราเลยไม่เกี่ยวกับคุณเลยแต่ยังมาเอาสารพัดเรื่องเอามาใส่ตัวเองต้องขอแนะนำตรงๆจริงๆจากใจจริงด้วยความหวังดีนะครับไม่ได้ว่านะคนเราบางทีมันอดไม่ได้ไปเห็นคนนู้นไปเห็นคนนี้ขัดตาขัดใจโอ้เก็บมาคิดอะไรแบบนี้ปล่อยวางให้ได้แล้วคุณจะสบายใจขึ้นประมาณนี้ดาบเยอะไม่ต้องกลัววันนี้ผมเชื่อมั่นว่าคุณยังมีพลังงานดีๆส่งเสริมอยู่นะครับนะครับ ดวงคนเรามีทั้งขึ้นทั้งลงมีอุปสรรคบ้างเป็นเรื่องปกติ เดี๋ยวก็มีสิ่งดีๆนี่ไง เก้าไม้เท้า Nine of Wands ขอให้ตั้งสมาธิให้ดีคุณยังมีภาระที่ต้องทำอีกมากในการเจริญก้าวหน้าแปดไม้เท้าเก้าไม้เท้าออกมาคู่กันบ่งบอกชัดเจนว่ายิ่งคุณขยันคุณยิ่งได้ดียิ่งขยันยิ่งก้าวหน้าอยู่เฉยๆจะไม่เกิดอะไรขึ้นต้องลงมือทำถึงจะประสบความสำเร็จเจริญก้าวหน้านะครับคุณมาถูกทางแล้วนะพลังงานดีๆแบบนี้รับไว้เลยนะครับดวงการงานโดดเด่นมากวันนี้เลยโอ้โหแล้วงานดีเดี๋ยวเงินก็ดี เชื่อผมจากประสบการณ์ดูดวงมาเนิ่นนานนะครับพลังงานแบบนี้นี่ไงเล่าเด็กถือถ้วย Page of Cups คนอายุน้อยกว่าคิดถึงคุณจริงด้วยและมีโอกาสมากกว่า สองสาม คนขึ้นไปนะครับไม่ธรรมดา ขอไพ่ขยายหน่อยซิว่าคนคนนี้หรือหลายคนที่จะเกี่ยวข้องกับคุณอย่างไรตอนนี้เออมีใครเกี่ยวข้องกับคุณใครคิดถึงคุณแทบจะขาดใจตอนนี้เฮ้ยทำไมต้องคิดถึงขนาดนั้นโอ้เจ้าเสน่ห์ห้าไม้เท้า Five of Wands ตีกันอีลุงตุงนางแล้วคุณไปทำเสน่ห์หล่นใส่ใครหรือเปล่าเอออันนี้ไม่ได้ว่านะแซวเล่น ประมาณว่าคุณเป็นสายมูหรือเปล่าเคยไปขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์เรื่องความรักความสัมพันธ์ไว้หรือเปล่าหรือไปใช้ของอะไรเสริมเสน่ห์หรือเปล่าประมาณนี้ถ้าคุณเป็นสายมูคุณทำกิจกรรมใดๆเพื่อเสริมเสน่ห์ขอบอกเลยว่าสิ่งที่คุณทำได้ผลเสน่ห์ของคุณไปเตะตาต้องใจใครหลายคนเข้าตีกันอีลุงตุงนางเขาอยากจะมาแย่งคุณตอนนี้ให้ดูภาพนี้เป็นตัวอย่างนะครับเพื่อให้เห็นภาพชัดเจนขึ้นการที่หมายความว่ามาตีกันแย่งคุณไม่ได้หมายความว่าเขาจะต้องมาทะเลาะตบตีกันเพื่อแย่งคุณให้เห็นเห็นไม่ใช่แต่หมายความว่ามันจะมีการชิงดีชิงเด่นกันอยู่ในทีเออคนนี้ก็อยากได้คุณคนนั้นก็อยากเข้าหาคุณอะไรแบบนี้อาจจะมีหลายคนคอมเมนต์กันอยากเข้ามาพิชิตใจคุณแบบนี้คุณไม่ต้องกังวลใช้ชีวิตตามปกตินะครับไม่ต้องไปกังวลว่าเขาจะจะมีใครตีกันแย่งเราไหมไม่ต้องกังวลนะใช้ชีวิตตามปกติได้เลยอันนี้พูดเพื่อให้เห็นภาพเฉยๆนะครับโอเคไปกันต่อนะ เสน่ห์คุณกำลังทำงานอย่างรุนแรงตอนนี้ นี่ หนึ่งไม้เท้า Ace of Wands ไพ่ที่ดีที่สุดของการงานหนึ่งไม้เท้า คุณโดดเด่นมากในสายงานของคุณ คุณเป็นคนมีความสามารถ นอกจากเสน่ห์ด้านอื่นรูปร่างหน้าตาจริตบางอย่างของคุณแล้ว การที่คุณเป็นคนเก่งการงานเป็นคนขยันขันแข็งเนี่ยยิ่งทำให้คุณมีเสน่ห์หลายคนหลงรักกันเพราะคุณทำงานเก่งประมาณนี้ ชื่นชอบชื่นชมคุณบางคนเคยเจอเคยร่วมงานกันหรือแม้แต่เคยได้ยินกิตติศัพท์ของคุณนะครับคนนั้นเล่าให้ฟังคนนี้เล่าให้ฟังเออคุณเก่งจังเลย อย่างนั้นอย่างนี้หน้าตาดีรูปร่างหน้าตาดีด้วยอะไรแบบนี้ยิ่งไปกันใหญ่เขายิ่งคิดถึงคุณอยากเจอคุณมากเออถ้าไม่ได้เจอกันตอนนี้นะเขาอยากพุ่งมาหาตามที่ทำนายไปแล้วเมื่อกี้เลยเออแต่ถ้าเจอกันอยู่แปลว่าเขาอาจจะยังสงวนกิริยาท่าทีอยู่ทำอะไรมากไม่ได้นะครับคุณโดดเด่นมากในสังคมของคุณ ไม่ว่าคุณจะทำอะไรอยู่ก็แล้วแต่ตอนนี้นะครับเออสุดยอดพลังงานวันนี้ดีงาม บอกแล้วไม่ต้องกลัวไพ่ดาบ ไพ่ดาบวันนี้ผมมองว่าเป็นความคิดกังวลมากเกินไปของคุณซึ่งคุณสามารถระงับได้ด้วยตัวเองอ่า โอ้โหดาบมาอีกแล้วเจ็ดดาบ Seven of Swords คนมีเสน่ห์มักโดนนินทาคนมีเสน่ห์มักโดนพูดถึงลับหลังคุณไม่ต้องกังวลถ้ามีใครพูดถึงคุณลับหลังหรือทำอะไรลับหลังคุณคุณไม่ต้องไปใส่ใจนะครับย้ำเลยถ้ามีคนพูดถึงคุณในทางดีหรือไม่ดีก็แล้วแต่คุณไม่ต้องใส่ใจวางตัวเฉยๆว่ายิ้มยิ้มเออถ้าไปรับรู้มาว่ามีใครต่อว่าคุณลับหลังพิจารณาดูถ้าเขาพูดไม่จริงใส่ร้ายป้ายสีคุณคุณไม่ต้องกังวลเพราะคุณไม่ได้เป็นอย่างที่เขาว่าถูกไหมครับเออจะไปแคร์ทำไมหรือถ้าเขาพูดเรื่องจริงคุณเป็นอย่างที่เขาว่าจริงๆก็ถือโอกาสนี้ปรับปรุงตัวเลยเออให้มองในแง่ดีนะไม่ต้องกังวลนะแต่อย่างน้อยที่สุดใบนี้ออกมาขอให้เชื่อมั่นว่าถ้าใครทำอะไรลับหลังคุณอยู่ความจะแตกและคุณจะรู้เท่าทันยิ้มไว้โลกนี้ยังสวยงามกับคุณคนจำนวนน้อยที่อาจจะซุบซิบนินทาเป็นเรื่องปกติไม่ต้องกังวลนะครับให้ใช้ชีวิตตามปกติยิ่งชีวิตคุณยิ่งดีคุณอยู่ในสปอตไลท์คนยิ่งพูดถึงนะเป็นเรื่องปกตินะไม่ต้องอารมณ์ร้อนไม่ต้องหัวร้อนนะครับขอให้เชื่อมั่นพลังงานดีๆคุณจะ ยิ่งคิดยิ่งคิดดียิ่งได้ดีอ่ะเออประมาณนี้ นี่ไงพูดไม่ทันขาดคำ ยิ่งคิดดียิ่งได้ดีคุณเชื่ออะไรผมอย่างไหม ยิ่งมีคนพูดถึงคุณนะไม่ว่าจะพูดถึงในแง่ไหนก็แล้วแต่คุณยิ่งมีชื่อเสียงมากขึ้นเออแล้วพอชื่อเสียงเกิดขึ้นอะไรตามมาเงินทองสิ่งดีๆโอกาสดีๆชื่อเสียงเงินทองมาเต็มคนรักคนเมตตามาเต็มบางทีคนร้อยคนอาจจะไม่ชอบเราสองสามคนแต่อีกเก้าสิบกว่าคนเขาชอบเราแคร์คนที่ชอบเรา แล้วก็มุ่งมั่นทำงานขยันทำงานรอความสำเร็จนะครับหกไม้เท้า six of wands ไพ่ victory ความสำเร็จมาแล้วตัวแทนความสำเร็จรับไว้เลยนะครับผมรับด้วยคน <laughs> สำเร็จไปด้วยกันนะครับโชคดีไปด้วยกันนะครับคุณผู้ชมก็โชคดีผมเองก็โชคดีไปด้วยกันนะ ขอให้เชื่อมั่นในพลังงานที่ดีบอกแล้วว่าการเสี่ยงทาย random แบบนี้ไพ่ดีๆสามารถออกมาได้ทุกเมื่อให้ดูให้ตลอดตั้งแต่ต้นจนจบอย่ากดข้ามโดยเด็ดขาดเดี๋ยวจะพลาดของดีนะเออ นี่อัศวินไม้เท้าอ่า Knight of Wands ความก้าวหน้ายังคงออกมาอย่างไม่หยุดยั้งงานโดดเด่นมากวันนี้ คุณเก่งการงานมากมีความสามารถมากในสายงานของคุณแบบนี้ ต่อให้คุณถ่อมตัวว่าโอ้ยฉันก็ไม่ได้เก่งอะไรมากมายหรอกนี่เป็นความหมายที่บ่งบอกว่า คุณเป็นคนที่ขยันขันแข็งใฝ่รู้ และคุณจะเก่งขึ้นเรื่อยๆ แทบจะไม่มีขีดจำกัดใด ๆ วันนี้คุณมีความสามารถเท่านี้ วันถัดไปเดือนถัดไปปีถัดไป คุณจะมีการศึกษาเล่าเรียนเพิ่มเติม และเก่งขึ้นไปอีกเก่งยิ่งขึ้นไปอีกเป็นที่นับหน้าถือตาขึ้นไปอีกอ้าวรับไว้เลยนะครับ สุดยอดไม่ธรรมดาพลังงานวันนี้ โอ้โห พลังงานเข้มข้นขึ้นเรื่อยๆนะครับ อือหือ <laughs> เข้มข้นขึ้นเรื่อยๆไพ่สุดยอดออกมาแล้วบอกแล้วว่าดูให้ตลอดอย่าข้าม ราชาเหรียญ King of Pentacles ไพ่อภิมหาเศรษฐี คุณจะมั่งคั่งร่ำรวยได้ด้วยตัวคุณเอง จากฝีมือของคุณจากน้ำพักน้ำแรงของคุณความขยันขันแข็งของคุณ ตัวคุณเองที่จะเติบโตเป็นราชาเหรียญในความหมายที่หนึ่งส่วนความหมายที่สองคือตอนนี้มีผู้ใหญ่ใจดีฐานะร่ำรวย มองคุณอยู่เงียบๆคอยสนับสนุนคุณอยู่เงียบๆและอีกความหมายหนึ่งตีความได้ด้วยว่าคนที่คิดถึงคุณอยู่ใจแทบขาดตอนนี้เขาหรือเธอรวยมาก ประมาณนี้ไม่ว่าจะเป็นชายหรือหญิงดูได้หมดพลังงานรวมนะครับ สุดยอดไปเลย รับไว้นะครับ เรามาโชคดีไปด้วยกันนะ โอเคไปกันต่อนะครับ พลังงานกำลังเข้มข้นขึ้นเรื่อยๆ เข้มข้นขึ้นเรื่อยๆ อย่ากดข้ามนะ ดูให้ตลอดนะ ไพ่ดีๆ สามารถออกมาได้ตลอดเวลานะครับ เออ ถ้ากดข้ามเดี๋ยวพลาดนะครับ ดูให้ตลอด ดูให้ตลอดนี่แปดถ้วยออกมาตอกย้ำชัดเจนว่าคุณมาถูกทาง ถ้าคุณปล่อยวางอดีตได้ชีวิตคุณเจริญก้าวหน้าไปโลดเลยนะครับ โอเคไปกันต่อ สุดยอดตอนนี้มาถูกทางมากๆแล้ว คุณเก่งคุณแกร่ง คุณ balance ชีวิตค่อนข้างดี แม้จะมีไขว้เขวไปบ้างจากคำวิจารณ์ของผู้คนคุณไม่ต้องกังวล ปล่อยวางสบายๆ ใช้ชีวิตให้มีความสุขนะ โอ้โห Temperance Double วันนี้มี Temperance สองใบ อ่าสองใบ เดี๋ยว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 เมื่อกี้ไปไหนละ Temperance Temperance สองใบวันนี้ นี่ Temperance สองใบ ชีวิตคุณจะมีความสุขสงบตามอัตภาพ เติบโตไปตามสิ่งที่ควรจะเป็น balance ชีวิตดีๆ มีสุข Temperance สองใบยืนยันพลังงาน double วันนี้รับไว้นะครับ โอเคไปกันต่อ สุดยอด เข้มข้นขึ้นเรื่อยๆ จะมี double อีกหรือไม่ จะมี double อีกหรือไม่ เออ โอ้เด็กถือถ้วย เด็กถ้วยก็มาอีกแล้ว เมื่อกี้ก็มีเด็กถ้วยนี่ double เด็กถ้วย คุณเป็นขวัญใจคนอายุน้อยกว่า เป็นขวัญใจเด็กๆ เป็นที่กรี๊ดกราดในหมู่คนอายุน้อย เฮ้ย ไม่ธรรมดา ไม่ว่าคุณจะเป็นใครก็แล้วแต่ คนที่ปลื้มคุณส่วนใหญ่อายุน้อยกว่า รับไว้เลยนะครับ ประมาณนี้ ถ้าชอบเด็กอยู่แล้วก็เข้าทางเลยนะ ประมาณนี้ เออ ไปกันต่อนะครับ พลังงานเข้มข้นขึ้นเรื่อยๆ เข้มข้นขึ้นเรื่อยๆแล้ว โอ้โหสามเหรียญ Three of Pentacles สุดยอด วันนี้การงานการเงินเด่นจริงๆ ยอมรับเลย ถึงหัวข้อจะเป็นเรื่องความสัมพันธ์แต่การงานการเงินโดดเด่นมากสามเหรียญชีวิตคุณจะได้รับการสนับสนุนในวงกว้าง สังคมคุณจะกว้างออกไปได้ connection เพิ่มได้มิตรใหม่เพิ่มได้มีโอกาสดีๆเข้ามาเพิ่ม ใครชวนไปไหนในทางที่ดีที่ถูกต้องพิจารณาแล้วว่าไม่หลอกกันไม่ใช่มิจฉาชีพ เอาตัวเองไปอยู่ในสถานที่ที่เหมาะสมลองดู คุณจะได้โอกาสใหม่ๆ สังคมใหม่ๆ connection ใหม่เพียบโอกาสดีๆมาแล้วนะครับ รับไว้เลยนะ โอเค ไปกันต่อ ไปกันต่อพลังงานเข้มข้นขึ้นเรื่อยๆ เออ ย้ำเลยนะ ดูให้ตลอดอย่ากดข้ามนะไพ่ดีๆ สามารถออกมาได้ทุกเวลา นี่ ไม่ทันขาดคำ พูดไม่ทันขาดคำไพ่ดีๆ สามารถออกมาได้ตลอดเวลา The Chariot ความก้าวหน้ามาถึงแล้ว ความก้าวหน้ากำลังมาเยือน หรือในบางท่านกำลังก้าวหน้าอยู่ด้วยซ้ำเวลานี้ เออ สิ่งที่คุณทำกำลังก้าวหน้าไปด้วยดี มีทิศทางที่ดี มีผู้สนับสนุนดี คนส่วนใหญ่เมตตา คนส่วนใหญ่สนับสนุน คนส่วนใหญ่เห็นด้วยกับคุณ วาจาเป็นทรัพย์ พูดอะไรก็ได้เงิน พูดอะไรคนก็เชื่อ แนะนำใครไปมีแต่คนยกย่อง มีแต่คนนำวิถีคิดวิถีการแนะนำของคุณไปปฏิบัติตาม แล้วได้ผลประมาณนี้ คุณเป็นที่นับถือมากๆเลยตอนนี้นะครับ และชีวิตจะก้าวหน้าอย่างสูง หรือกำลังก้าวหน้าดังกล่าวรับไว้เลยนะ สุดยอดไปกันต่อ พลังงานเข้มข้นขึ้นเรื่อยๆ เอ้ย ไม่ธรรมดา ผมในฐานะคนเปิดไพ่ก็ตื่นเต้นไปด้วย เพราะได้เห็นหน้าไพ่พร้อมกันกับคุณเนี่ยนะครับนะ โอ้โห ดีว่าดีสี่ไม้เท้า Four of Wands ดีกว่านี้นะ วันนี้คงไม่น่าจะมีอีกแล้วมั้งเอาเอาความหมายใบนี้ก่อน ความหมายใบนี้ในเชิงหน้าที่การงานชีวิตส่วนตัวคือความมั่นคงมั่งคั่ง การสำเร็จในงานอย่างสูงสุดการเฉลิมฉลอง ความสำเร็จใดๆทุกประการทั้งปวงคิดอ่านการใดสำเร็จแน่นอน และในความหมายอีกความหมายหนึ่งในเชิงความสัมพันธ์ใบนี้เป็นไพ่แต่งงานเออตามหัวข้อวันนี้ใครคิดถึงคุณแทบขาดใจคนรักของคุณหรือเปล่า คนที่คุณเล็งไว้หรือเปล่า คนที่คุณอยากจะจีบหรือเขามาจีบคุณหรือเปล่าประมาณนี้ หรือบางคนอาจจะมีแผนเซอร์ไพรส์นะครับเขาอาจจะคบคุณอยู่มาสักพักหนึ่งแล้ว อาจจะมีแผนเซอร์ไพรส์มาขอคุณเป็นแฟนหรือมาขอแต่งงานในบางท่านบางคู่นะ พลังงานจะไม่ได้ตรงทุกท่านแต่มาแนวนี้แน่นอนสี่ไม้เท้า อย่างแรกความสำเร็จในด้านการงานอย่างสองเป็นไพ่แต่งงานความสำเร็จในด้านความสัมพันธ์รับไว้เลย เอ้ยโชคดี ดีไม่ดีจังหวะบางคนนะ จังหวะโชคดีมากๆ โชคดีทุกอย่างเลย งานก็ดีเงินก็ดีชีวิต perfect แบบนี้เป็นไปได้ในช่วงดวงขึ้นนะครับ รับไว้เลยนะ โอ้โห ไม่ธรรมดาวันนี้ไปกันต่อนะครับ ลุ้นลุ้นลุ้นมาลุ้นกัน เออ โอ้โหเก้าเหรียญ อิ่มเอมอุดมสมบูรณ์ไพ่มหาเศรษฐีอีกใบหนึ่งเก้าเหรียญ Nine of Pentacles คุณจะมีทรัพย์สินมีความมั่งคั่งมั่นคงที่เรียกว่าเพียบพร้อมนะครับเก้าเหรียญอุดมสมบูรณ์ และใบนี้ก็เป็นตัวแทนที่ดีของคนโสดที่โสดสวยและรวยมาก โสดหล่อแล้วก็มีคุณภาพดีประมาณนี้เป็นที่หมายปองของคนแวดล้อมนะ ไม่ว่าคุณจะเป็นชายหรือหญิงดูได้หมดพลังงานรวมความเก้าเหรียญเป็นไพ่มหาเศรษฐี คนที่ทำกิจการส่วนตัวมีโอกาสร่ำรวย คนที่ทำงานประจำมีโอกาสเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งประมาณนี้รับไว้เลยนะ ไปกันต่อนะครับ พลังงานเข้มข้นขึ้นเรื่อยๆ ขออีกสักใบ อ่า อีกสักใบ มาลุ้นกัน ลุ้นกัน โอ้โหสิบถ้วย Ten of Cups สุดยอดบอกแล้วว่าไพ่ดีๆ สามารถออกมาได้ทุกเมื่ออย่ากดข้ามนะสิบถ้วย Ten of Cups ความอุดมสมบูรณ์ไพ่ครอบครัวสุขสันต์ออกมาแล้ว ตรงกับหัวข้อวันนี้เป๊ะเลยใครคิดถึงคุณแทบขาดใจ อย่างแรกเลยนะ คนที่รักคุณเนี่ยแหละเขาคิดถึงคุณมากๆ อยากมาเจอคุณกรณีที่ได้เจอกันบ้างก็อยากจะเจอกันมากขึ้น ถ้าได้เจอกันบ่อยๆอยู่แล้วแปลว่าอยากมาอยู่ด้วยอยากมาสร้างครอบครัวขนาดนั้นเลย เออ ส่วนคนที่มีครอบครัวแล้วทำนายว่าครอบครัวคุณจะมีความสุขดีนะครับ ตามปกติอยู่ใช้ชีวิตตามปกติได้เลย หรือจะเป็นครอบครัวโดยกำเนิดก็ได้นะพ่อแม่พี่น้อง หรือครอบครัวที่สร้างเองสามีภรรยาบุตรแบบนี้ก็ได้เช่นกัน อะไรก็แล้วแต่สิบถ้วยมาคือความอุดมสมบูรณ์เปี่ยมสุขแน่นอนรับไว้เลยนะครับเปิดเพิ่มดีไหมขออีกสักใบไหมอีกสักใบไหมนะอีกสักใบนะ กำลังเข้มข้น ลุ้น The Sun อยู่จะออกไหมวันนี้ จะออกไม่ออกก็ไม่เป็นไรเพราะใบอื่นก็ดีมากๆแล้วแต่ถ้า The Sun ออกนี่เฮเลยนะ <laughs> ลุ้นกันนะครับ โอ้โหไม่น้อยหน้า The Sun The Emperor ความอุดมสมบูรณ์ยิ่งใหญ่ทั้งปวงอำนาจวาสนาบารมีกำลังมาถึงคุณเร็วๆนี้หรือบางท่านได้รับแล้วบางท่านเติบโตแล้วบางท่านเติบใหญ่แล้วบางท่านกำลังได้รับความสนับสนุนจากผู้หลักผู้ใหญ่และราศีเมษก็เด่น Emperor ไพ่จักรพรรดิใบนี้จักรพรรดิไม่มียากจนร่ำรวยแน่นอนนะครับคุณได้ใบนี้คุณที่เสี่ยงทายได้ใบนี้คุณที่ได้มาพบเห็นคลิปนี้ณเวลานี้ไม่ใช่เรื่องบังเอิญสิ่งดีงามอำนาจวาสนาบารมีกำลังเกิดรับไว้นะโอเคอีกใบไหมอีกสักใบไหม ลุ้นกันยังอยากได้ The Sun อยู่ออกไม่ออกไม่รู้หรอกวันนี้ เห็นไปพร้อมๆกันมาลุ้นกันอีกสักใบนะครับอีกสักใบนะ โอเคนะ โอ้โหพอละไม่ต้องเปิดละสามถ้วย Three of Cups ความเฉลิมฉลองยินดีถึงวันนี้ The Sun ไม่ออกแต่ไพ่แวดล้อมไพ่โดยรวมดีมากๆความสำเร็จเกิดขึ้นไปแล้วหลายใบนะครับและมีปิดท้ายด้วยไพ่เฉลิมฉลองสามถ้วย Three of Cups ผู้คนชูถ้วยเฉลิมฉลองขนาดนี้อย่าไปตีความว่าสามเศร้านะสามเศร้าอันนั้นสามดาบเออสามถ้วยนี่คือความเฉลิมฉลองยินดีชีวิตของคุณจะมีความยินดีปรีดามีความสุขความเจริญแน่นอนพลังงานวันนี้ดีมากๆรับไว้เลยนะครับโอเคครับขอให้มีความสุขความเจริญทุกท่านนะครับขอบพระคุณทุกการติดตามนะครับมีความสุขความเจริญกันนะพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ